อ่ะ เราขยับไอ้นี่เลย เออ ไอ เออเออขยับขยับไปเลย ดักไว้ เอาเรือข้างล่างตัวล่างสุด อ่า ไปกินปืนมันก่อน ปืนมันอันตรายสุดตอนเนี้ย อ่า เสร็จปุ๊บ อ่า เอาเอาขึ้นขึ้นไปตรงแถวช้างอ่ะ เอาเอาตัวนี้แหละ เออ ลงมาลงมา อ่า ตรงตรงนี้ กินช้างแม่งเลย อ่า เสร็จปุ๊บ กินกินในตัวข้างบน กินแม่งเลยจบ
เฮ้ย
จำตัวเดินให้ได้ ไปต่อไปกันต่อ ไอ้หนู เอาให้แบบค่าความสัมพันธ์ถึงสองร้อยอ่ะ จะได้กินนี่มันเลย กินในตัวข้างล่าง เอาม้าเดินทีเนี้ย ม้าม้าเดิน ไอ้ตรงนั้นก็ได้ก็ปลอดภัยไม่โดนกิน แต่ว่าไอ้จุดเขียวอ่ะ มันเป็นระยะเดินของม้า
อ่า
หมากรุกไทยหมากรุกเทศใช้เหมือนกันหมดหมากรุกจีนอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเธอต้องคำนวณว่าม้าเดินไปตรงไหนถึงจะปลอดภัย ช้างอ่ะมันมันมันจะเดินสี่สี่ทิศเฉียงสี่ทิศเฉียง แต่มันจะเดินข้ามขีดตรงกลางมาไม่ได้ไอไอตรงกลางกระดานเนี่ยมันจะเดินข้ามมาฝั่งเราไม่ได้
อ่า
ดังนั้นตอนเนี้ยขุนเธอจะปลอดภัย มีแต่เบี้ยเท่านั้นที่มันข้ามมาแล้วเห็นปะ
อืม
อันเนี้ยที่ไม่ปลอดภัย ม้าถ้าจะเอาแบบลุกคาดเลยอ่ะให้เดินไปทางขวา ขวาอ่า ปุ่มปุ่มเมื่อกี้ ลงมาอีก
อ้าว
ไม่ใช่ ย้อนย้อนย้อนกลับเอาเอาเอาไม้กลับไปที่เดิม ที่เดิมที่เดิมอ่ามันจะมีจุดหนึ่งอ่ะขวาไอทิศขวาบนจะมีจุดหนึ่งอ่ะ เลื่อนไป ทีเนี้ยเราเรากินช้างมันได้ เรากินช้างมันเสร็จปุ๊บเราเราเราจะลุกขุน
เอาช้างบนช้างล่าง
ช้างบนช้างบน ช้างบนก็ได้ช้างล่างก็ได้ กลับกลับจุดเดิม อ่า จุดนี้ เราก็กินช้างล่างได้
เฮ้ย
ขยับเราเรากินช้างล่าง
เฮ้ย
ไม่ อ่าเอาเอากินกินช้างล่าง
โทษ
ใช่
ไม่ถนัดจอย
ถอดจอยทิ้ง
<laughs>
อันเนี้ย กิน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 ช้างไปก่อน กินช้างไปก่อน
เฮ้ยมันไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ
ไม่ได้ อันเนี้ยมันมันเดินเป็นรูปเครื่องหมายบวก เราเราเราเอาม้ากลับที่เดิม
มาที่เดิมคือตรงไหนวะตรงนี้
อ่า ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น มันก็ทำได้แค่นั้นแหละ เนี่ย
ต้องยอมแพ้เหรอ
อ่า ไม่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 ต้องไม่ต้อง แต่แต่เราอย่าไปเดินไอ้ตรงจุดกลางที่มันอยู่สองตัว เราอย่าไปเดินตรงนั้น
เราสามารถกินอีขุนข้างล่างนี้ได้ไหม
ได้นะเราถ้าถ้าเราขยับมาข้างล่างอ่ะ มันมันจะเอา เบี้ย มา มันจะเบี้ยมากดดันเรา
ถ้าเรากินเบี้ยมันเราแพ้เลย
ไปทางเอาเอาเอาม้านะ
อ่า
ซ้ายบน ไม่ไม่ไม่ใช่ซ้ายบนสุดนะ อ่านั่นนั่นแหละนั่นแหละ มันจะลุกเหมือนกัน อย่าเพิ่ง เราอย่าเพิ่งเดินในนี่ อ่า ไปเดินขุน เดินขุนลงล่าง ลงล่างลงล่าง อ่า เอาเอาขุนไปไอ้นี่ก็ได้ทางซ้ายก็ได้ ทางซ้ายหรือขวาก็ได้เออถ้าขวาเราเราเราแค่เอาขุนไปไฟกับไอ้นี่เฉยแต่ถ้าทางซ้ายเราก็ไม่ไม่ไม่ต้องไปไฟกับใคร อ่า ไปซ้ายก็ได้ไปซ้ายก็ได้ ไม่ต้องไปสนใจเบี้ยทีเนี้ย ถ้ามันขยับลงมาอีกช่องหนึ่งเราเอาขุนเดินหน้าแล้วปล่อยเลย เอาม้ากดดันไอ้ตัวข้างบนอ่ะอ่ามันมันมันจะวิ่งเส้นบนสุดไม่ได้ มันต้องวิ่งเส้นรองลงมา ซ้ายหรือขวาก็ได้ แต่ต้องเป็นเส้นรอง เพราะถ้าวิ่งเส้นบนสุดอ่ะ เราไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ เราเราไม่มีมุมกินมัน มันก็เอาไอ้นี่หลบ ถ้าเราเอาม้ากินเนี่ยคือเราเสียม้าเลยนะ
นั่นดิ
เพราะว่าขุนมันจะเดินลงมา มีอีกวิธีหนึ่งเอาเอาขุนเราอะเอาขุนเราอะเดินเดินไปตรงกลาง อ่า กินกินแม่งเลยรำคาญในตัวเนี้ย พากูระแวงไอ้เหี้ย อ่า ทีนี้เรากินกินม้าไอ้กินไอ้องครักษ์มันเลย เอาม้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 ากินองครักษ์มันเลยปาบยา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 เชื่อเดี๋ยวนะ เพราะถ้าเราขยับม้าออกอ่ะ เราจะเปิดขุนเราไปเจอกับ
เออแล้วทำไมขุนเราถึงต้องแพ้ขุนมันวะแม่ง
ไม่เรา มันเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ว่าใครไอ้ถ้าฝั่งใครก็ตามอ่ะ ที่เปิดขุนตัวเองไปเจอขุนฝั่งตรงข้ามอ่ะ ฝั่งนั้นคือฝั่งแพ้
เราย้ายขุน
เราเราเดินขุนขึ้น เราเดินขุนขึ้น ใช่ เราเดินขุนขึ้น อ่ะเดินเดินขึ้น อ่ะทีนี้เอาม้าหลบได้ อ่า ขวาขวาเออ
ใช่เหรอ
ขวาขวาขวา ขวาขวา ขวาบน อ่า นี่นี่นี่
อันนี้
อ่าอ่านี่นี่มันจะเป็นการเช็คเมทยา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 อ่า เอาม้านี่แหละ แต่ว่าต้องต้องขยับม้าให้แบบว่าเป็นมุมกินมันอะ
โอเค
กินของม้า เอ่อ เออ ตรงนั้นอะ
เนี่ยแล้วมันก็หนีอ่ะ
แม่งหนีเอาม้าตัวเดียวกดดันมันไม่ได้
เออพี่ลุง
รีรีกระดานใหม่ก็ได้ เออ เอาเสียแค่นี้เฉยๆมันมีแค่ม้ากับขุนให้เราอ่ะแบบหมากเรามากตาเนี้ย ไออันนี้ก็พอกันเลย
เออก่อนหน้านี้หนูก็โดนแบบอยู่สองตัวอีกฝั่งหนึ่งวิ่ง
เอาปืนใหญ่อ่ะ ไปอยู่ไอตรงเส้นระหว่างขุนกับเบี้ยฝั่งมัน
เป็นระหว่างขุนกับเบี้ย
เส้นล่างเส้นล่างเส้นล่าง
ไหนวะอ๋อ
อ่า เดี๋ยวดีป่าวะถ้าเราไปจุดที่สามนับนับจากข้างบนน่ะ
อ่ะ
เราจะไอ้นี่มันพอดีเขาเรียกอะไรนะแต่เราจะกินมันไม่ได้
ใช่
แต่เราจะโดนมันกินแทนใช่ถ้าถ้าเราอยู่ตรงนั้นเราเราโดนมันกินแทนอ่าอ่าอยู่อยู่มันหลบได้
แต่เราไม่เอาขุนหลบเหรอ
ไม่ไม่ไม่เราเอาขุนอยู่ตรงนี้แหละถ้ามันขยับขุนอ่ะมันก็แพ้
อ๋อ
ดังนั้นบอทบอทมันจะไม่ขยับแต่ถ้าเราขยับขุนออกซ้ายเราแพ้
อ๋อ ก็คือห้ามบุกก่อน
ใช่การการเอาขุนมาเจอกันในเส้นเดียวกันอ่ะมันจะเหมือนแบบเหมือนใครบุกก่อนอ่ะใครบุกก่อนบุกหลังอ่ะเออ
แล้วเราเอาเอาปืนใหญ่ไปไว้ไหนดี
ปืนใหญ่เอาไปไว้ใต้เบี้ยดีกว่าใต้เบี้ยมีที่เล่นมากกว่าพี่ว่านะมันไม่กล้าเดินหลบหรอก เราเอาขุนกินแม่งเลยเบี้ยเนี่ย อ่าเอา เออเอาเอาเอาไอ้เนี่ยเดินขึ้นไปซ้ายบน
เนี่ยนะ
ซ้ายบนอ่า อ่าทีเนี้ยขยับปืนไปอยู่ใต้ไอ้นี่เลย ขยับปืนไปเลย ไม่ไม่
ตรงเนี้ย ช้างเหรอ
ไม่ไม่ ไม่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 เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ใช่
ไหนใต้ตัวไหนล่ะ
ไม่ใช่ตรงกลางไม่ใช่ตรงกลางใต้ไอ้ตัวที่เราเพิ่งเดินเมื่อกี้
ใต้ไอตัวที่เราเพิ่งเดินเมื่อกี้
เส้นเส้นเดียวกับขุนมันอะเส้นเดียวกับขุนมันอะ กินแม่งเลยกินขุนแม่งเลยเอาปืนกินขุนแม่งเลย
อ๋อปืนมันก้าวข้ามตัวอื่นได้ด้วยเหรอเป็นแบบยิงแบบโปรเจกไท
ใช่ประมาณนั้นคือปืนอะมันจะไปซ้ายสุดหรือขวาสุดหรือบนสุดล่างสุดก็ได้คือเหมือนเหมือนเรือเลยแต่ว่าเรือมันจะกินแบบต้องไม่มีอะไรขวางมันถึงจะกินได้ใช่ไหม
อืม
แต่ปืนอ่ะมันต้องมีอะไรขวางสักตัวหนึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวฝั่งมัน
อืม
อ่านั่นแหละประมาณนั้นแหละ แล้วก็เอาปืนหลบปืนปืนปืนเนี้ยหลบเนี่ยเห็นไหมปืนอ่ะถ้ามันตรงอย่างเงี้ยมันมันกินใครไม่ได้เลยแต่ถ้ามีตัวขวางเมื่อไหร่
ต้องมีแนวหน้าเราไปนี่นะ
ปืนเอาลงก็ได้ปืนปืนเอาลงก็ได้ เออเอาลงแล้วไปอยู่ใต้ไอ้ตัวนั้นน่ะไอ้ตัวองครักษ์อะ ตรงกลางอะตรงตรงกลางใต้องครักษ์อะอ่า แล้วเราเดินเรือแทนเออเนี่ยกินได้เลย
แล้วเราจะโดนองครักษ์กินป่ะ
ไม่องครักษ์มันเดินเฉียงเฉียงอย่างเดียว
อ๋อ
กากบาทแล้วเราก็ปืนถอยลงถอยออกมา
นี่นะ
อ่า แล้วเราก็เอาเรือเดินเดินเรือเป็นหลัก
เรืออะไรเรือโดยสารเรือสินค้า
เอาเรือเรือเดินไปริมสุด เดี๋ยวทีนี้เรา ไอเลื่อนเลื่อนตัวกลางอะตัวกลาง
อันนี้ได้ไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่เราเราเราจะไม่กินไอ้นี่มันแล้ว
อ่ะ
เลื่อนไอตัวตัวองครักษ์เนี่ยเออตัว
เออ
เลื่อนลงมาซ้ายขวาก็ได้ เสร็จแล้วเราเลื่อนขุนเราลงมา อ่า เสร็จแล้วเราเอา เอ่อเราต้องเอาเรือเนี่ยเอ้ยเอาเอาปืนเนี่ยลงมาล่างสุด ใช่เอาปืนตัวเนี้ยลงมาล่างสุด เสร็จแล้วขยับเรือขึ้นไป อ่ะขยับเรือขึ้นไปทาง หนึ่งขึ้นข้างบนหนึ่งช่องก็ได้ อ่าขยับไอ้นี่มาตรงกลางไอ้ขุนขุนขุนขยับขุนมาตรงกลางแล้วขยับเรือเราอะขึ้นบนอ่าขึ้นขึ้นขึ้นบนสุดเลยไปกดดันขุนมันขุนมันจะเดินลงมาข้างล่างเราเอาปืนออกซ้าย
เขาไม่กินเหรอ
ถ้าเธอเอาปืนไปกินเธอจะเสียเธอเธอจะเสียเลยนะ
ใช่นะถ้าโดนขุนนะ
อืม
ปืนออกซ้ายเหรอไปไหน
ไม่ไม่ไม่ปืนปืนปืนไม่ต้องออกปืนตัวตัวล่างอ่ะ
คะ
ปืนตัวล่างอ่ะออกออกซ้ายเออซ้ายช่องเดียวพอ
ซ้ายซ้ายเอาดี
เอ้ยขวาขวาเออไม่ใช่ซ้ายโทษโทษโทษ
กินเลยได้ไหมไม่ได้วะไม่มีอะไรให้ข้าม
เอาเรือเราลงมาให้ข้ามอ่ะเอาเรือเราลงมาไม่ไม่ต้องลงมาสุดเอาเอาลงมาแค่ตรงกลางก็ได้เออ
ตรงนี้นะ
เดี๋ยวขยับเรือไปขวางอ่าขยับเรือไปขวางเลยมันหลบไม่ทันหรอกขยับเรือไปขวางปืนอ่ะทีนี้เอาเอาขุนเราอ่ะขึ้นกลางเราก็กินกินเอาเอาเรือกินไอ้นี่มันเลยเรือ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 ไม่ใช่ปืนเรือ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 อ่าเรือกินขึ้นไป
อ๋ออ้าวอีกขุนมาหลบชนะแล้ว
อ่าบางบางทีอ่ะถ้าอีกฝ่ายมันเดินแล้วยังไม่เข้าแผนเราเราเดินตัวไหนก่อนก็ได้เหมือนเดินเล่นอ่ะเออเดินให้มันผ่านตาไปอ่ะเผื่อว่ามันจะกลับมากลับมาเข้าแผนเราโหอันนี้ง่ายง่ายง่ายเออเธอเออนี่เรือมันไอ้นี่อยู่นี่หว่าเอาขุนเดินหน้าขุนเดินหน้าหนึ่งช่องอ่ามันจะได้เปิดเอาตัวอื่นมาเอาเรือขึ้นหนึ่งช่องเรือขยับขวาสองช่องเสร็จแล้วก็เรือขึ้นบนสุดเอ้ยไม่ไม่ไม่เอ่อนับจากข้างบนลงมาสามช่องอ่าอยู่ตรงนั้นแหละกินช้างแม่งเลยเสร็จแล้วเราเอาเรือออกเราเราเอาเรือไปซ้ายสุดหรือขวาสุดทีนี้เราขยับไอ้องครักษ์อ่ะเราขยับองครักษ์ให้มันขึ้นไปอยู่ข้างๆขุนตัวไหนก็ได้เอาเอาเอาตัวไหนก็ได้ขยับไปอ่าแล้วเอาเรือไอเอาปืนเข้ามาอยู่ใต้องครักษ์อ่ะแดกแม่งเลยจบ
โอ้อัดนมอัจฉริยะว่ะสุดยอด
ไม่ไม่ผมเจ็บมาเยอะ
<laughs>
ผมก็ผ่านมาเยอะเหมือนกัน